เบื้องหน้าพระพักตร์แห่งองค์พ่อปู่อนันตนาคานาคราช ผู้เปี่ยมด้วยบุญญาพระบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงประทับอยู่เบื้องหน้า อีทั้ง องค์แม่นางอุสาอนันตวดี คู่หัวเปียกแล้วก็ พี่ยา ขอให้ทุกๆท่านที่อยู่ในมณฑลสถานร่วมกัน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อนอบน้อมถวายแสงสว่างแห่งบุญญาพระบารมี นี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
แสงเพื่อน
เราหนึ่งสอง
ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่หน้าร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะอ่ะไปดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่จะตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่า จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เห็นบรรยากาศพิธีบวงสรวงเพื่อนๆ หลวงปู่อนันตนาคราช นาคันในสวน ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะ ให้เพื่อนๆที่มาดูว่ามีโชคมีลาภด้วยกัน ค้าขายร่ำรวยกันนะ นะเป็นเอกนะ มีนางรำมาด้วย เพื่อนกำลังประกอบพิธีนะ เท่าแก่กี้เป็นตัวแทน
มาให้ปู่เจิม
ฮัลโหลหนึ่งสอง
แสงเพื่อน
ฮัลโหลหนึ่งสอง
นะเขามาบวงสรวงกัน
เขาจ่ายตังค์น้องเขา
คนนี้นะพี่ยา นี่คนนี้คนนี้แม่เขา นี่คนนี้แม่พี่ญาคนรุม
ฮัลโหล อีกสักครู่จะได้ร่วมกันประกอบการพิธี เพื่อนอบน้อมสักการะ เบื้องหน้าพระพักตร์แห่งองค์พ่อปู่อนันตนาคานาคราช ผู้เปี่ยมด้วยบุญญาพระบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงประทับอยู่เบื้องหน้า อีทั้ง องค์แม่นางอุสาอนันตวดี คู่บุญบารมี แห่งองค์เสด็จปู่พร้อมทั้งทวยเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยังธรณีสถานที่แห่งนี้ จะได้เดินกราบนอบน้อมเรียนอัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ทุกพระยานบารมี เสด็จสู่มณฑลสถานพิธีการเป็นมหามงคลในวันนี้ ขอกราบอนุญาตนะครับ ขอเรียนเชิญ ปู่เปียกได้อธิษฐานจิต
นี่ต่อมาแล้วก็อีมาแล้วมาแม่มา
เพื่อนอบน้อมถวายแสงสว่าง แห่งบุญญาพระบารมี ขอบารมีบรมครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ พระเทวานุภาพแห่งองค์ครุเทพเทวดา ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพรักแห่งลูกหลานและบุตรบริวารทั้งหลาย ขอกราบเรียนเชิญนะครับปู่เปียกแล้วก็ พี่ญา ขอให้ทุกๆท่านที่อยู่ในมณฑลสถานร่วมกัน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อนอบน้อมถวายแสงสว่างแห่งบุญญาพระบารมี นอบน้อมเบื้องหน้าพระพักตร์แห่งองค์ปู่อนันตนาคานาคราช เนะ สัพพทุกขาอุปัตตวันตรายจนะสันตุ สัพพโสถีพระวันตุเต พระวันตุเม สาธุ พระพุทโธเตโชชยะทรงประสิทธิ พระธัมโมเตโชชยะทรงประสิทธิ พระสังโฆเตโชชยะทรงประสิทธิ
คุณแม่พี่ยากับแม่แฟนพี่ยานะ
สิทธิแห่งอำนาจสิทธิวาสนาสิทธิบารมี สิทธิแห่งโภคทรัพย์สิทธิวาจาประกาศสิทธิสิทธิแห่งความสำเร็จสิทธิความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์บรมครูบาอาจารย์ทรงมา ประสิทธิประกาศสิทธิแสงสว่าง เป็นมหามงคลณ บัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สา ธุ อิมินา สการินะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการินะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการินะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังมะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุนาการบัดนี้จะได้กระทำพิธี ประกาศเทวดาเชิญเทพเทวดา นอบน้อมปวงเทพเทวดาเชิญเทวราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีบุญญาพระบารมี อัญเชิญมาประทับ ทั่วทั้งสิบหกห้องช่องชั้นฟ้า ทั้งเจ็ดคาบสมุทรสุดเมืองบาดาล สุดรอบขอบจักรวาลวิมานพรหมยมโลก อันมีเทพพยดาเจ้า ผู้เป็นประธานการใหญ่ อันมีพ่อปู่อนันตนาคานาคราช แม่อุสาอนันตวดี ขอนอบน้อมกราบทูลอัญเชิญ ได้เสด็จทิพยวิมาน ขอแสงสว่างแห่งบุญญาพระบารมี บารมีบุญบารมีธรรม บารมีแห่งองค์บรมครูบาอาจารย์ปวงเทพธิดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้เสด็จมาประทับยังมณฑลสถานพิธีการ บำบวงสรวงเพื่อสักการะบูชา เพื่อให้บังเกิดความสมบูรณ์พูนสุข
จะมีลำขึ้น
ขอพลังอำนาจ แห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณแห่งพระรัตนตรัยทั้งสาม พลังแห่งทิพยเทวา ทรงเมตตาเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพร อันเป็นมหามงคลสู่พิธีการณ บัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
นี่เป็นเอก
ลูก
อัญเชิญพระเทวีผู้มีฤทธิ์ ท่านสถิตปกปักปัทภีทุกทิน สถาน ลูกขอน้อมสักการะอัญเชิญพระทรงญาณ โอ้พระแม่ธรณีนี้เป็นพยานให้ลูกๆที ขอความมั่งมีสีสุขณสถานขอพระแม่เปิดทิพยานเป็นศักดิ์ศรี ขอพระองค์ทรงโปรยปรายความมั่งมี ให้อุดมศรีอุดมฤกษ์ให้เจริญ พรโอ้ พระแม่ ธรณีเจ้า ขอ ขอ พระองค์อย่ารีรอให้ชักช้า เลย นะ ลูกลูกนั้นมาบำบวงสรวงองค์นาคา โปรดเสด็จยาตราโดยเร็ว พลัน ให้สถานที่แห่งนี้ จงก่อเกิด ความเจริญรุ่งเรืองเถิดโดยศักดิ์ศรี โอ้วิงวอนกราบไหว้แม่ธรณี โปรดมาเป็น สักขี ให้ลูกลูก เธอ
แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย แม่พระธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยังสังขาทางโลกังกาวิทู เมื่อแม่อยู่แล้วลูกน้อมอัญเชิญ เสด็จมาเปิดผืนพระแม่ธรณี รับปวงเทพเทวดาที่เสด็จสนอมอัญเชิญ เสด็จมาเป็นประธานในการพิธีในวันนี้ เปิดความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด โอมศิวะนารายณ์ ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยท่านเท้าไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ ขอบารมีแม่พระธรณี เปิดธรณีสารณกาลบัดนี้ อินทรีณวันตสโน โอมปติอินทรา อินพรหม อินสะ แม่ทั้งห้าพระองค์ ขอทรงเสด็จมาชุมนุมห้อมล้อม ประสิทธิ์ประสาทพร ในการประกอบการพิธีบำบวงสรวง ขอแม่พระธรณี ทรงเปิดโภคทรัพย์เปิดความเจริญรุ่งเรือง ให้ก่อเกิดยังธรณีสถานที่แห่งนี้ ขอพระบารมีแห่งทวยเทพเทวาโอมประสิทธินารายณ์ขอเบิกเลิกเบิกชัยเบื้องบนเปิดทั้งสี่ทิศ เปิดทั้งแปดทิศ ลงมา จุติ ที่ข้าพเจ้า จะกระทำพิธีการณ บัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า เมื่อได้นอบน้อมอัญเชิญ บอกกล่าวต่อแม่ ถอนแสงวิโรจน์ เจ้าของร้านน้ำส้มเนื้อแท้ ได้มาอธิษฐานจิต เพื่อจุดประทีปแห่งแสงสว่างที่ และคุณธัญญาสิริโชติพิพัฒน์เจ้าของโรงงานขนมสุดติ่งกระดิ่ง สุดติ่งกระดิ่งแมวด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่าน ในขณะที่ ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย ผู้มีบุญญาบารมี ได้น้อมจิตอธิษฐาน ถวายแสงสว่างเบื้องหน้าพระพักตร์ กราบไหว้สักการะบูชา ขออำนาจ กรุณา อนุโมทนาเปิดแสงสว่าง แสงเงินแสงทองแสงแห่งบุญญาพระบารมีแห่งพระองค์ เปิดท้องพระคลัง เปิดทรัพย์สินเงินทองเปิดความเจริญรุ่งเรืองให้ก่อเกิดแก่ทุกท่านทุกรูปทุกนามด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ สักการะบูชาด้วยแสงสว่าง บัดนี้จะได้นอบน้อมเรียนเชิญคณะนางรำ ได้นอบน้อมถวาย การไล่ลำเพื่อถวายสักการะบูชาต่อองค์ทวยเทพเทวาเบื้องหน้าพระพักตร์
เกะกะครับ
แห่งบุญญาพระบารมียิ่งใหญ่
ไม่รู้เหมือนกัน
แห่งองค์พ่อปู่อนันตนาคานาคราช อีทั้งแม่อุสาอนันตวดี ได้รับ ชมรับฟัง การไล่ลำเพื่อถวายความงดงาม
อ๋อแค่ตรงนั้น
ให้พระองค์ทรงพระเกษมและสำราญ ทรงพระญาและบารมี เพื่ออนุโมทนาสาธุการในการพิธีต่อไปนะเจ้าค่ะ
นี่ฮะ ลมเย็นมาเพิ่มเลย